สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย ชาแนล นะคะ เมื่อกี้ก็ไปอาจจะระบีหรือเปล่า ที่รถไถคันใหญ่ อันนี้ก็มาประกอบล้อเฮือนรถไถ
เลือก
มันมีท่านได้เป็นได้ขึ้นไปน้ำมันก่อน
เออตามพื้นได้
มันมีท่านได้หูจักเพลอได้
พอ
ได้แล้วยังปลดหลักไม้ลงนะ เราต้องเอาปลดพื้นลงลงยัน
วันนั้นรื้อกลางคืนนะ วันนี้ประกอบกลางวัน ยังไม่มืดเนาะ <laughs> เอายก หนึ่ง สอง อึบ อึบ เอาเรียบร้อย
พอได้พอ
ไปไหม ไปเบิ่งดู เกิดอะไรขึ้น ถอยไม่เป็นป่ะ
ไม่ไปบ่ ไม่ว่างนะขึ้นไป พามันไม่ไปเด้
รถไถใหม่
ไม่ไปวะ
<laughs> เบิ่งนะมันต่ำเฮินได้เลย
นี่ไป ก็ได้หรอวะ เชื่อ ท่านท่านจะใครก็ขาด ไม่มีแม็กซ์ครับ นี้ตัวขาด อันนี้ออกมาลงไปได้ ล็อกล็อกก่อน ใส่ที่โอ้โหใส่ แกงนี้เนาะ เรื่องใส่
มันไม่ไปบ่
ไปได้มันเจอได้เนาะ มันเงา มันเงาเลยเนาะ
<laughs>
คือตัวมันครับ เนาะ
เอานะกับหลานไปบ้างพี่น้องทีนี้ เอาไปสอนไอเดียขับรถนะ
ไปนะ ที่พัด ก้อย
เบิ้งเวลาเขาเว้านะลูก ค่ำแล้วก็ยัง หัดขับรถไถได้นะคะเพราะว่าบ้านเราอยู่ไกลเพื่อนเนาะ อันนี้ไอเดียนะคะกำลังหัดขับรถนะ โดยมีน้าชายนะคะของไอเดีย นั่งอยู่ข้างๆนะคะ ก็หัดขับไปก่อนเนาะ นะ <laughs> ก็สอนกันยามค่ำนะคะที่ทุ่งนาเลย นะไม่ต้องออกถนนเนาะ เสื้อเต้านะก้อนนะ เป็นเทคนิคการสอนรถนะคะ จากน้องชายคนเล็กนะ คนสุดท้องนะสอนขับ รถไถให้หลานนะคะ เพราะว่าต่อจากนี้ไปก็นะ ทุ่งนานี้ก็มอบให้น้องนะดูแลนะทั้งไถกลบต่อเฟืองเนาะ แล้วก็ปรับนาที่นาใหม่ มีหัวเราะด้วยนะคะซี นางก็คงจะมีความสุขนะกับการหัดรถไถอันนี้คือครั้งแรกนะคะ ที่นางหัดขับรถนะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่ใช่รถของ เอาคือเขาไปผู้เดียว เลี้ยวมาลูก นะน้องชายปล่อยหลานแล้วนะพี่น้อง ยืนดูไม่ห่างนะคะ นี่น้าชายเขาก็อยู่ใกล้ๆนะ อันนี้ก็เป็นคลิปความน่ารักน่ารักนะคะ ของน้องไอเดียเนาะที่อยากจะหัดขับมากนะคะ รถไถเนาะตั้งแต่นะคะ เซลล์เขาเอามาส่งเนาะ น้องบอกอยากหัดอยากหัดอยากหัดนะคะ แต่เรายังปรับรถไถยังไม่ได้คงที่เนาะ ตอนนี้ก็มอบหน้าที่ให้น้องชายเลยแล้วกันนะ ดูแลหลานเนาะ นะเพื่อที่จะหัดขับรถไถแล้วก็สามารถที่จะดันได้ไถได้นะคะ มีหันมายิ้มให้แม่ด้วย คลิปนี้ก็จะ ประมาณนี้นะพี่น้องนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็มาให้กำลังใจน้องไอเดียด้วยนะคะ วันแรกนะคะ ถ่ายกันแบบเต็มคลิปเลยเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณยอดวิวยอดไลค์ทุกวิวทุกไลค์นะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้สวัสดีค่ะ